องของรัฐโดยกระบวนการเลือกตั้งพรรคการเมือง
ครับ ครับ
นั้นพรรคการเมืองสำคัญฮะแต่ผมจะเรียนว่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นโดยโดยหลักนี้นะ <laughs> พรรคการเมืองแต่ละพรรคควรจะมีความต่างกันสิฮะควรจะมีเอกลักษณ์ทางด้านนโยบายต่างกันแต่นี่
ถูกต้อง ถูกต้องฮะถูกต้อง
เหมือนไม่มีนะอาจารย์
ผมเข้าใจว่ามีอยู่นะฮะคือ <coughs> ถ้าพูดอย่างอย่างเป็นธรรมนะฮะ
ครับ
พรรคไทยรักไทยในตอนกำเนิดเริ่มต้นนะครับในการลงสมัครครั้งแรกในปี สี่สิบสี่ นั้นได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับต่อระบบพรรคการเมืองไทย เพราะว่าเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่เสนอนโยบายเป็นรูปธรรม นะครับมีแนวทางชัดเจนในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับสุดท้ายมันกลายเป็นประชานิยมไปนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยก่อให้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับจากนั้นมาพรรคอื่นๆเช่นประชาธิปัตย์เป็นต้น ก็ไม่สามารถจะพูดอะไรที่เป็นนามธรรมเช่นแก้ปัญหาความยากจน กลมๆกว้างๆไม่ได้แล้วต้องมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นผมว่าในจุดเนี้ยในปี สี่สิบสี่เนี่ยนะครับการกำเนิดขึ้นมาพรรคไทยรักไทยมีคุณูปการอยู่ในแง่ของในแง่นี้
ครับ
ในแง่นี้พูดกันในแง่ดีนะฮะทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะพรรคการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะสำหรับระบอบประชาธิปไตยแต่ผมถามว่าระหว่างพรรคการเมืองกับการทำหน้าที่ผู้แทนปวงชน ผมถามว่าอะไรมาก่อน ในประเทศ
การทำหน้าที่
เสรีประชาธิปไตยทั่วโลกนะครับจะเป็นสหรัฐอเมริกาจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียแคนาดาเขาถือว่าผู้แทนปวงชนมาก่อนฮะ เขาต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อเพื่อประโยชน์ส่วนของปวงชนโอเคอังกฤษอาจจะมีหลักนี้น้อยหน่อยแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเขาถือว่า ผู้ที่เป็นผู้แทนปวงชนหน้าที่หลักของเขาเนี่ยคือต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนของปวงชน <coughs> เยอรมันถึงกับมีหลักนี้นะฮะว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาวางหลักไว้นะครับว่า พรรคการเมืองสามารถที่จะขอร้อง แนะนำเสนอแนะสสได้แต่บังคับไม่ได้ ในการปฏิบัติหน้าที่ของสสเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนผมเรียนว่ามันจำเป็นต้องเกิดความสมดุลฮะแต่ทำอย่างไรที่จะให้
ครับ
โอเคครับในทางหนึ่งก็ต้องไม่กลับไปหาความวุ่นวายก่อนหน้าปีหนึ่งเจ็ดแต่ผมเชื่อว่า ขณะนี้เนี่ยประชาชนคนไทยเองนะครับได้ตระหนักในเห็นถึงความสำคัญของพรรคการเมืองมากขึ้น ระบบพรรคการเมืองของไทยเองก็มีโอกาสได้พัฒนา <coughs> อย่างต่อเนื่องมานะครับนับตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ เป็นต้นมาเนี่ยเราไม่เคยมีการฉีกพรบพรรคการเมืองยุบพรรคการเมือง จากการปฏิวัติอีกเลยก่อนหน้าปี สองห้าสองสี่ เนี่ยปฏิวัติทุกครั้งต้องยุบพรรคการเมือง นับจากปี สองสี่ เป็นต้นมาเนี่ยพรรคการเมืองไทยมีโอกาสเป็นครั้งแรกครับที่มีโอกาสพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะฮะนับถึงปัจจุบันก็ยี่สิบห้าปีนะฮะผมเรียนว่า ต่อให้เราให้สสนะครับสามารถสมัครอิสระได้แต่ผมไม่เชื่อว่าจะมีสสอิสระชนะเลือกตั้งได้มากนัก ประเทศเยอรมันนะครับนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาไม่เคยมีผู้สมัครอิสระชนะเลือกตั้งเลยแม้แต่คนเดียวไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีนะฮะเพราะประชาชนเขาถ้าเลือกสสอิสระเนี่ยเขาได้แค่ผู้แทน แต่ถ้าเลือกพรรคการเมืองด้วยเนี่ยคือผู้สมัครที่สังกัดพรรคเนี่ยเขาได้นโยบายด้วย เขามีส่วนในการกำหนดนโยบายของประเทศด้วย
อืม
เพราะในประเทศที่เป็นประเทศเอ่ออย่างอเมริกาอังกฤษ ฝรั่งเศสนะทั้งหมดเนี่ยนะฮะถึงแม้จะมีสสให้มีสสอิสระได้แต่ในความเป็นจริงครับแทบไม่เคยมี ผู้สมัครอิสระชนะเลือกตั้งเลยเรื่องนี้ ที่เราให้สสอิสระนะครับเหตุผลของประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีประการเดียวครับ เพื่อให้พรรคการเมืองไม่มีอำนาจเหนือสสมากเกินไป
อืม
ไม่ได้
เป็นเหตุผลหลักเลย
เหตุผลหลักครับไม่ใช่ว่าเหตุผลว่าต้องการที่จะส่งเสริมให้สสอิสระอะไรแต่ไม่ใช่ฮะเขาเห็นความสำคัญพรรคการเมืองแต่เขาเห็นว่าถ้าไปบังคับเนี่ยนะฮะมันทำให้เกิดความไม่สมดุลขึ้นมาคือพรรคการเมืองจะมีอำนาจเหนือสสมากเกินไป ทราบไหมครับว่าในโลกเนี่ย มีกี่ประเทศครับที่บังคับสสสังกัดพรรคที่เป็นเสรีประชาธิปไตย
เห็นที่พูดพูดกันเนี่ยเราเป็นเพียงไม่กี่ประเทศหรือบางคนพูดเป็นประเทศเดียวด้วยซ้ำไปนะ
มีสองประเทศฮะ
ฮะ
ประเทศแรกคือบังคลาเทศ
เออ
ประเทศที่สองคือประเทศไทย
อ๋อเหรอฮะตกลงมีสองประเทศนั้นที่บังคับให้สังกัดพรรค
ครับ ครับ
ถ้า
เกาหลีใต้เคยบังคับครับให้สังกัดพรรคแล้วก็พบว่ามีปัญหาเยอะมากเลย
ครับ
นะครับระบบการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจในระบบของเขาเนี่ยมันเสียหายหมดก็เลย
ของเรานี่น่าจะลองดูสักครั้งครั้ง
เปลี่ยน เราเคยทำมาตลอดก่อนปีหนึ่งเจ็ดแต่ผมเรียนว่าบทเรียนของเรานะครับในการที่จะ เอ่อตอนปีหนึ่งเจ็ดผมถามว่าทำไมถึงไปเกิดความคิดอะไรขึ้นมาฮะถึงไปบังคับสสสังกัดพรรคตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดเป็นต้นมาแล้วตัดหลักเสรีภาพของผู้แทนปวงชนในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของปวงชนทิ้งไปพร้อมกันในปีหนึ่งเจ็ดเหตุผลคือเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงปีหนึ่งสี่ถึงหนึ่ง สองห้าหนึ่งสองถึงหนึ่งสี่ครับ
อืม
ในช่วงการเลือกตั้ง ครั้งแรกนะครับหลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจในปีสองพันห้าร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับกว่าจะมีเลือกตั้งได้คือในปีสองพันสิบสอง
ครับ
สิบเอ็ดปีเต็มๆนะครับตอนนั้นเลือกตั้งครั้งแรกปุ๊บให้มีการตั้งพรรคใหม่ปรากฏว่าจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยมีปัญหาในการควบคุมเสียงข้างมากในสภานะครับก็เลยยึดอำนาจอีกทีในปีสองห้าหนึ่งสี่คือแค่สองปีเป็นการยึดอำนาจตัวเองนะฮะ
ปฏิวัติตัวเอง
พอพอเกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลาคมสองห้าหนึ่งหกปุ๊บแล้วมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหนึ่งเจ็ดก็เลยคิดว่าเอ๊ะไอ้สสอิสระแล้วมีเสรีภาพนี่มันอันตรายมันวุ่นวายเพราะนั้นอยากนั้นเลยนะฮะปีหนึ่งเจ็ดก็ จัดการซะให้อยู่ในพรรคให้หมดแล้วตัดหลักเสรีภาพทิ้งแต่ลืมเรื่องประชาธิปไตยในพรรคไป
แต่หนึ่ง แต่หนึ่งเจ็ดกับห้าศูนย์เนี่ยสสภาพเงื่อนไขปัจจัยทางการเมืองต่างกัน
ต่างกันมาก ผมเรียนว่าผมเรียนว่าในช่วงที่มีความวุ่นวายนะครับของสสในปีสองห้าหนึ่งสองนะครับประเทศไทยขณะนั้นไม่เคยมีโอกาสได้พัฒนาพรรคการเมืองอย่างต่อเนื่องเลย เรามีพรรคการเมืองครั้งแรกในปีสองสี่แปดเก้ามีเพียงแค่หนึ่งปีนะครับตอนนั้นเป็นปีกำเนิดของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่เขาครบหกสิบปีเนี่ยเขากำเนิดในปีสองสี่แปดเก้ามีเพียงแค่หนึ่งปีก็เกิดการยึดอำนาจในปีสองสี่เก้าศูนย์ นะครับปีสองสี่เก้าแปดนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามให้มีตั้งพรรคอีกครั้งหนึ่งมีพรบพรรคการเมืองปรากฏว่าจอมพลสฤษดิ์ก็ยุบพรรคทิ้งจากการปฏิวัติในปีสองห้าศูนย์หนึ่ง
อืม
จะพบว่าเมื่อถึงปีสองห้าหนึ่งสองเนี่ยประเทศไทยเพิ่งมีประสบการณ์เรื่องพรรคการเมืองรวมเวลากันแล้วเพียงแค่สี่ปี
ครับ
นะฮะแล้วในช่วงเวลาก่อนถึงปีหนึ่งสองนะครับเราห่างหายจากการเลือกตั้งและประชาธิปไตยเป็นเวลานานถึงสิบเอ็ดปี จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเมื่อเริ่มต้นใหม่มันจะวุ่นวายบ้าง แต่เราเอากลับเอาบทเรียนตรงนั้นเนี่ย เอามาใช้ในการที่จะสร้างระบอบการปกครองของเรานะฮะแล้วมีผลมาถึงปัจจุบันผมเรียนว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ไม่เหมือนกับเมื่อปีสองห้าหนึ่งสองอย่างเด็ดขาด
ครับครับ
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าเราทำให้สสอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะไม่เกิดปัญหา อย่างเช่นที่เคยเกิดในปีสองห้าหนึ่งสอง เรื่องนี้คงเถียงกันเยอะนะฮะแต่ว่าเรื่องที่ผมคิดว่า มันเป็นความรู้สึกที่ฝังลึกฮะของของ ของคนไทยนะครับแล้วก็นักการเมืองไทยด้วย นะฮะว่าโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นผู้นำพรรคหัวหน้าพรรครู้สึกว่า ยังไงก็ตามเนี่ยสสก็ต้องสังกัดพรรคถ้าไม่สังกัดพรรคจะวุ่นวายจะขายตัวแน่นอน
บ้านเราเนี่ย ดีเด่นดัง แล้วก็ตัวบุคคลเนี่ยในหลายพื้นที่เป็นอย่างนั้นนะฮะบางคนต่อให้ย้ายพรรคกี่พรรคก็ตามคนก็ยังเลือกคนนี้ให้ยึดติดที่ตัวบุคคล
ครับ ครับ ครับ
บางพื้นที่ก็ยึดติดเรื่องพรรคนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าครั้งนี้ เปิดอิสระให้สสไม่ต้องสังกัดพรรคก็ได้เนี่ย มันก็น่าจะมีสสอิสระเข้ามาได้ส่วนหนึ่งถูกไหมอาจารย์อาจารย์มองกันไหม
ผมเชื่อว่าจะมีส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่มากครับเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าในระบบพรรคการเมืองนี่นะฮะ ที่มันผ่านการพัฒนามาจน เข้มแข็งพอสมควรอย่างของเรายี่สิบห้าปีต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่า ประชาชนจะเลือกผู้สมัครที่สังกัดพรรคมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน
อืม
โอกาสของผู้สมัครอิสระจะมีน้อย นะฮะแต่ว่ามันเป็นทางเลือกของประชาชนครับ ถ้าประชาชนรู้สึกว่าบรรดา พรรคการเมืองที่มีอยู่ในขณะนี้ไม่มีพรรคไหนที่ถูกใจเลยประชาชนมีทางเลือกครับ ว่าสามารถเลือกอิสระได้ในทางกลับกันครับ ประชาชนที่ประสงค์จะลงเลือกตั้งแต่หาพรรคลงไม่ได้ด้วยเหตุที่ว่าเขามีผู้สมัครอยู่แล้ว
ครับ
มีสสเก่าอยู่แล้วหรือด้วยเหตุที่ว่าไม่ถูกใจสักพรรคเลยไม่ชอบสักพรรคไม่มีพรรคที่มีอุดมการณ์สักพรรคแย่หมดสมมตินะฮะ เขาก็มีทางเลือกครับที่จะสมัครอิสระ
ครับ
นี่จึงเป็นหลักเสรีภาพครับของระบอบประชาธิปไตยในการที่จะเลือกผู้แทนของประชาชนครับผมเห็นว่าประชาชน ควรจะมีเสรีภาพครับในการตัดสินใจด้วยตัวเองครับว่าเขาอยากได้สสสังกัดพรรคหรือไม่สังกัดพรรค
ครับถามต่อไป
แล้วประชาชนที่เลือกสสอิสระต้องรับสภาพข้อเท็จจริงประการหนึ่งนะครับ
ว่า
เขาเลือกได้แต่ผู้แทนเขาไม่ได้นโยบาย
อ่า
นี่คือข้อเสียนะครับของการเลือกผู้สมัครอิสระ
อาจจะได้นโยบายส่วนตัวไหมฮะว่าถ้าผมไม่เป็นสสผมจะผลักดันกฎหมายหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งคนมันผลักดันกฎหมายไม่ได้หรอกครับ
อืม
ต้องการเสียงข้างมากในสภาฮะ
อืมอืมอืม
เพราะนั้นนี่เป็นข้อที่เป็นข้ออ่อนอยู่แล้วฮะของการที่จะเลือกสสอิสระ เพราะนั้นไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมในเยอรมันในฝรั่งเศสในอเมริกาในอังกฤษในแคนาดาใน มันถึงไม่เกิดสสอิสระ
อ่า
เพราะประชาชนเขาเลือกคนเดียวไปมันไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ครับ แต่ในกรุงเทพ โอกาสที่สสอิสระจะได้แจ้งเกิดเนี่ยมีมีเยอะไหมอาจารย์ฮะมีเยอะนะ
มีครับมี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 ในช่วงเริ่มต้นผมคิดว่ามันอาจจะต้องปรับตัวสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับในเรื่องนี้ผมเรียนว่าในการตัดสินใจเรื่องนี้นะครับขอให้ดูบทเรียนของประเทศไทยแบบ ต่อเนื่องยาวนานนะครับจะดูเฉพาะช่วงที่มีปัญหา สส วุ่นวายสสไม่มีวินัยนะครับในช่วงสั้นๆแค่สองปีนะครับระหว่างปีสองห้าหนึ่งสอง ถึงสองห้าหนึ่งสี่ของจอมพลถนอมเนี่ยมาเป็นบทเรียนในการบังคับสสสังกัดพรรคเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ไม่นั่นไม่ใช่ประเด็น
ท่าน อาจารย์เห็นด้วยครับ
มีมีข้อเท็จจริงเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ยังไงฮะ
อันนี้คนอาจจะไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ แล้วทราบไหมครับว่าไอ้เรื่องหลักเกณฑ์เก้าสิบวันเนี่ยนะครับป้องกันสสย้ายพรรคไม่ได้นะฮะ
ละ
ข้อเท็จจริงประการสำคัญนะครับซึ่งคนไม่ค่อยทราบกันคือว่าในปลายสมัยของการเลือกตั้งในปีสองห้าสี่สี่
อืม
ซึ่งคุณ thaksin เป็นนายกครั้งแรก ในช่วงปลายสมัยนะครับ